สำบายดีทักทายสำบายดี เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศ มื้อนี้กะอยู่กับน้องโพซีคือเก่าพี่น้องบ่ได้ขายกล้วยดอก <laughs> บ่มีกล้วยเนาะแต่ว่ามื้อแลงอันแม่ค้าเพิ่นโทรมาแล้วว่าพอมีกล้วยอยู่แล้วก็ ประมาณสักสี่โมงน้องโพซีเองกะเอาจักหน่อยนี่แหละอัดคลิปแล้วนี่แหละพี่น้องแล้วก็ อันน้องโพซีเองก็สิไปเบิ่งกล้วยเนาะ อ่าน้องโพซีเองก็สิลงไปเบิ่งกล้วยว่า หน้าตากล้วยมันเป็นอะไรวะ <laughs> บ่แม่นเนาะเขาก็สิไปเบิ่งว่ากล้วยหันมันลูกน้อยหรือลูกใหญ่เนาะพี่น้องถ้าว่า กล้วยหันมันมีพี่น้องแต่ว่ามันมีลูกน้อยๆน้องโพซีเองก็บ่อยากปิ้งปานใดเนาะเพราะว่า หนึ่งมานี่ถ้ากล้วยลูกน้อยเนาะพี่น้องซื้อมาปิ้งน้องโพซีเองก็แบบ มันเหลือลูกน้อยๆหันแล้วมันขายยากพี่น้องบ่แม่นหยังดอกคันมันได้กล้วยลูกน้อยหัน ปกติน้องโพซีสิขายหน่วยละพันเนาะหรือว่าตกหน่วยละสองบาทอิหยังประมาณนี้ แต่ว่า ถ้าได้กล้วยหน่วยน้อยมาปุ๊บน้องโพซีปิ้ง ลูกค้ากะสิต่ออีกได้บัดนี้เจ็ดหน่วยหาพันได้บ่อิหยัง มันตีหลายพี่น้องเอ้ยน้องโพซีก็เลยแบบบ่บ่ค่อยได้เน้นเอากล้วยหน่วยน้อยมาขายปานใดส่วนหลายก็อยากได้กล้วยใหญ่เนี่ยเนาะเพราะว่าเวลาขายมันขายง่ายเด้ อ่าห้าห้าห้าลูกยี่สิบบาทอะไรประมาณนี้เด้แล้วมันขายง่ายหั้นนะน้องโพซีก็เลยอยากได้กล้วยอ่าประมาณ ลูกใหญ่ๆเนี่ยอิหยังประมาณนี้เนาะ มื้อนี้เฮากะ ออกมาตูด <laughs> ตูดชาเขียว ที่เดิมเนาะพี่น้องบ่ได้ออกอันมาหาเพิ่นหลายมื้อแล้วเนาะ ร้านเจนิดหน่อย ป้ามื้อนี้เพิ่นขายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเจนิดหน่อย
สบายดีพี่น้อง บ่ได้เห็นหน้าเห็นตากันโดนเลยเนาะ
อ่ะ
<laughs>
เป็นอะไรเศร้าแล้วบ่บ่สบาย
เศร้าแล้วแต่ว่ายังไออยู่พี่น้อง
I love you บ่
แม่น I love you พร้อม <coughs> ไอ ยังไอบ่เศร้าอยู่ เศร้านะไข้นะ ไข้แล้ว
ใครแล้วเนาะ
อืมไข้หลายแล้วเหลือแต่ไอ
ไอเห็นไหม
ไอเสลดมันมีเสลดติดคอ
อืมไอมีเสลดนำ เศร้าไวๆเด้อเพราะว่าอยากไล่สดแล้ว <laughs> น้องปซีเองก็ถ่าไล่สดก็เจนิดหน่อยอยู่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยสบายเนาะก็เลยแบบ
อืม
บ่ได้ออกมาไล่สดน้ำเพิ่น เอฟ ซี อันเจนิดหน่อยก็ถามหาอยู่ว่าเป็นอะไรเจนิดหน่อยอันบ่สบายเศร้าแล้วบ่ว่าเพิ่นก็คล้ายๆแน่แล้วน้องปซีก็ได้บอก
อย่าพาลืมกันได้
เจ็ด
ช่องก็ยังบ่ทันได้ได้สิลืมกันแล้วบ่
อย่าฟาไปอ่านหลานนะพี่น้อง
นี่ ว้าวอย่าพาพากันหนีเด้อเห็นว่าก็ได้เนาะ
อืม
เห็นว่าเงียบๆกะบ่สบายนี่แหละคัน สบายดีกะออกมาตลอดเลยนะจอหน้ากล้องนี่พี่น้อง
บ่อันช่วงนี้น้องโพสิบ่ได้ขายกล้วยเนี่ยเนาะก็เลยแบบบ่ได้เห็นเจนิดหน่อยดูปานใด
แม่น ก็บ่ได้ขายกล้วยนำ
แม่น
ก็เลยบ่ได้ติดกันปานใดช่วงนี้
บ่ได้ติดกันปานใดนะ
ห่างๆห่างๆกันอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ
ห่างๆ อย่าห่วงใจซีกันแล้วมันเก่าแล้วนี่
<laughs> เก่าไปใหม่มา
กลับมาแม่มาว่าเจนิดหน่อยมาอุ้ยเอ้ยข่อยเนาะ
<laughs>
บ่ได้ออกมาแต่โดนแล้วพี่น้องกลายไปกลายมาอยู่แต่ก็บ่ได้ค่อยอันนั้นได้แวะวันนี้หาซักเครื่องบ้าก็หลายซักเครื่องแม่นำเมื่อวาน
มันแดดเด้เนาะมันเริ่มแดดก็เลย
แม่น เมื่อวานทันซักผ้าห่มแต่ว่า
เพลียเลยเนาะ
ผ้าห่มบ่แห้ง
คือว่าแดดแห้งอยู่
ฮะ
คือว่าแดดแห้ง
แดดแห้งแล้วผ้ามันบ่แห้งผ้าพื้นบักใหญ่หนึ่งซักมือ
เออผ้ามันหนาโพด
โตโต้
ผ้ามันหนาแล้วเราซักมือแล้วมันก็เลยบ่แห้งถ้าซักเครื่องมันก็อาจสิแห้งอยู่
แม่น มื้อนี้เฮากะมาอยู่ที่ฮานซาเจนนิดหน่อยพี่น้อง เฮากะ นี่เด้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 ของโปรด <laughs> ชาเขียวให้ฉันหน่อยจ้า
บ่รอดคือเก่าเนาะ
บ่รอดคือเก่าพี่น้องจิตอ่ะ
มาคันได้มาเลยบ่รอดดอก
คันได้มาแล้วบ่รอดดอกเจนนิดหน่อยวะ จิตใจลงไหลในชาเขียวของเจนนิดหน่อย
คันได้มาไม่พลาด
ไม่พลาด มื้อนี้มื้อนี้ขายดีบ่เจนนิดหน่อยคือว่าเบิ่งทรงลงชิงเลงอยู่ซาเจ้า
มื้อนี้บ่
คือสิดีอยู่ติ
อัน พอได้อยู
พอ่ได้อยู่เนาะ
ก็อันบ่ดีปานใด
ป้าผู้บ่าวผู้บ่าวนะฮะกันมากันมาก็มองแนมแล้วว่าเขาเห็นยังกันสองคนนะ
ใช่ เออ
อากาศร้อนพี่น้องมื้อนี้ ชาเขียว ของโปรด
ที่เก่าเวลาเดิม
อุ้ยหิน
มีแต่ใส่
เมื่อวานนี้ไปใส่เบ็ดกบเมื่อเช้านี้ตื่นตั้งแต่หาโมงครึ่งไปยามเบ็ด
เบ็ดกบอยู่ไส
เพื่อมาเทียม
ได้อยู่บ่ได้บ่
บ่ได้จักโต
ใส่ในน้องแล้วเด้
เออก็ในน้องค่ะแหละ
เออมีแต่ได้สิได้ปลาหั้นแหละ ให้น้องค่ะมันมีแต่ปลา
เห็ด เออเฮาเห็ดอันใส่เบ็ดกบอันแป้นเออเติร์ดได้แต่ว่า
บ่แม่นอัน ปลากินเหยื่อกบเบิดบ่ล่ะ
จะขี่กระเดือนอันนั้นอยู่
ย้านปลากินเบิดแล้วแบบนั้น
หืม อยู่เทิงบกแต่บ่ได้อยู่เทิงหนังบนอันนั้นหลุมน้ำนะ
แม่นว่าอยู่ ปลากินเบิดแล้ว เห็นเข้าไปเบิ่งคอมเมนต์ก็คือแบบสิน้อยๆเนาะ คอมเมนต์
จัก เอฟ ซี ไปใส่หมดเดี๋ยวนี้ฮะ
คือหายไปเลยเนาะเศร้าคิดฮอดกันแล้วบ่
เศร้าคิดฮอดกันละบ่เจนิดหน่อยวะ
จักหน่อยก็สิกลับมาคือเก่าแล้วนี่ค่ะ เข้ามา คือเก่าเด้อ
ข่าวมาอันเบิ่งเจนิดหน่อยซอยห้าคือเก่าเด้อพี่น้องอย่า
ใช้กันซา
ใส่กันซา
เอฟ ซี ว่าช่องกันซาว่าซั่นช่องนี่
ใส่กันซา
เฮฮาปาร์ตี้ ลางเทื่อก็บ้าๆบอๆเนาะ ลางลางเทื่อ
เออ
เอฟ ซี ก็สิว่าบ้าได้สองคนนี่ค่ะบ่แม่น
เอาก็เฮา เฮาก็บ่ได้เต็มบาทได้ล่ะ
เออ เฮาก็บ่ได้เต็มร้อยประมาณห้าสิบ
ก็บ่ได้เต็ม บ่ค่อยเต็มร้อยนอนน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์
นอนน้อยเด้สมองก็สิเบลอๆเบลอๆว่าเขา
ถึงหนูจะนอนน้อยแต่หนูก็นอนนะ
งานน่ะเขาคือเขาส่องเบิ่ง
ใส่
แม่นบ่
อย่าเขาและเออ บ่ได้แค่เนาะพี่น้อง เพิ่นสิแนมก็แนมแล้วเนาะเออ
แล้วแต่ละได้
แล้วแต่เราได้บ่ล่ะ
บ่ได้แก้ได้เดี๋ยวนี้ค่ะบ่แก้คนปานใดเดี๋ยวนี้บ่แก้สื่อ แก้ แค่แต่ เอฟ ซี
เขาเพียงแต่มีคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งละพอเนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ คันได้ ไข้หวัดแล้วก็โดนโดนเด้ เป็นไข้หวัด
ไข้หวัดบ่ นึกว่าเป็นไข้ใจ
ทั้งไข้ใจทั้งไข้หวัดบ่ได้
อืม
ถ่ายคลิปโดนแล้วก็เป็นแบบเหงาๆหงอยๆหั้นนะ
เงาเงาไงงอย
คิดฮอดพี่น้องเนาะบ่ได้ คันได้คลิปผัดพอได้ลมได้เว้ากันแบบซี้นะก็เออไคแน่
อืม
อันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นเหงาๆหงอยๆจั่งใดบ่รู้
คิดฮอดเขาได้เนาะแย่
เนาะ <laughs>
คิดฮอดเขาได้เนาะ
คิดฮอดเขา
คิดฮอดเขาแล้วเขาบ่คิดฮอดเฮาซ้ำบ่เนาะ
บ่หยอกซื่อๆนั่นล่ะ
บ่หยอกเด้อพี่น้องเว้าหัวบ่เล่นเด้อ
เว้านัวหัวม่วนซื่อพี่น้อง บ่มีดอก คันมีคือสิบ่ได้มาเว้าในคลิปแบบนี้ได้ดอก
อืม อืม บรรยากาศก็ฮ้อน พี่น้องมื้อนี้
บรรยากาศแดด แดด
เบิ่งแดดแล้วก็เบิ่งน้องโพสีไปนำ เมื่อวานนี้ไปตูดอันปิ้งเป็ด เที่ยงนาชาวไทยเมื่อวานนี้
ขาเป็ดกินบ่
ชาวไทยอันเพิ่น ไปกินลาบเป็ด อ้ายเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นอันนี้เพิ่นก็เลย อันชวน เฮาไปกินข้าวนำเมื่อวานนี้
อืม
ไป มื้อนี้เจนิดหน่อยค่ะดีเด้อพี่น้องชานมเพิ่นสิหมดละ ชาเขียวอ่ะจังหน่อยประมาณอัน ส่วนหลายคนก็สิมักมาซื้อน้ำช่วงประมาณอัน บ่ายสองโมงอิหยังประมาณนี้เนาะ สองสามโมง ยังสวยไหมมันนะยังสวยเหมือนเดิมมันนะ
ยังสวยคือเก่าอยู่บ่
เพิ่มเติมคือความแบบเพิ่มเติมคือน่ารักยิ่งกว่าเดิมมันนะ <laughs>
เข้ามาเบิ่งเข้ามาเบิ่ง
ผู้ใดบ่ได้เบิ่งคลิปนี้ถือว่าพลาด
เอ้ยใส่หัวข้อว่าผู้ใดบ่ได้เบิ่งคลิปนี้คือว่าพลาด
<laughs> เฮ้เฮ้ ห่อนเด้เนาะเจ้าหน่อยสิลงไปเบิ่งกล้วยอยู่ตลาดเลยนี่
อืม
เจ้าหน่อย เอฟ ซี สิว่าใส่น้องโพสีขี้ข้านขายกล้วยแล้ว <laughs> บ่เด้อ
ได้ถ่ายคลิปแล้วขี้คร้านแล้วเพิ่นว่าเนาะ
ป้าอาศัยถ่ายคลิปสิมีเงินกินล่ะบ่
ถ่ายคลิปก็ทันได้มีเงินอยู่
แม่นถ่ายคลิปก็ทันได้มีเงินอยู่เลยพี่น้องเอ้ย
ทันได้มีเงินกิน ทันได้รับเงินอยู่
สมมือนี่ก็อาก่อน อาศัยคุณเมย์
เป็นอาเนาะ
แม่น สำหรับคลิปนี้กับบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเฮาก็ได้ออกมาที่ห้านเจนิดหน่อยมาถามอันมาถามอันข่าว เอียงเกาะ <laughs> บ่เพิ่นอันเศร้าละบ่จากบ่สบายอิหยังประมาณนี้แต่ว่าเพิ่นก็ไข้แน่แล้วแต่เหลือไอหน่อยหนึ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้พี่น้องเฮาก็สิจากกันไปเพียงเท่านี้ แต่ว่าก่อนจากกันไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องโพสีลูกสาวหลานในเด้อพี่น้อง แต่ว่าช่องเจนนี่หน่อยก็ถ่ายจะหน่อยเนาะจะหน่อยเพิ่นเปิดเนาะพี่น้อง สำหรับคืนนี้เฮาก็สิไปแล้วเนาะพี่น้องบ๊ายบายสบายดี